สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้พิมพ์มารีวิวตรงที่จะถมนะคะ ค่ะ พิมพ์มารีวิวตรงที่จะถมค่ะ มีอยู่สี่คนนะคะ ที่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ มีแม่หนิง มีย่าหนิงกับยายอะไรนะ
แม่บุญเจือจ้า
จะมาอยู่ด้วยกันค่ะ มีสี่คนนะคะ แบ่งกันคนละ 3 เมตรค่ะ ค่ะ ก็รีวิวให้คุณเพื่อนๆดู ตอนนี้พิมพ์จะมีที่เป็นของตัวเองแล้วค่ะ มาถม นี่ค่ะ ก็จะมีรถมาถม 60 รถค่ะ หน้าสะพาน นี่ก็เป็นสวนยางด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขา เป็นภูเขาเห็นไหมคะ ด้านหน้า อันนี้ก็เป็นศาลค่ะ เป็นศาลพอดี อยู่หน้าศาล อยู่หน้าวิวพอดีเลยค่ะ อยู่หน้าวิวสวยมากค่ะวิว นี่ก็เป็นตลาด ตลาดน้อยลุงพล ค่ะ แม่หนิงเป็นคนควบคุมงานนะคะ วันนี้ แม่หนิงน่ารักมาก ได้กัลยาณมิตรเพิ่ม นี่ค่ะ ที่สวยมากเลยนะคะ ตรงขอบสะพานพอดีเลย คิดว่าจะขายผ้า ขายอาหารแห้งค่ะ ด้านหลังก็เป็นสวนยาง นี่ก็เป็นบ้าน ร้านขายผ้าย่าน้อย แล้วก็เป็นของน้องเมย์ แล้วก็เป็นร้านอาหารค่ะ ฝั่งทางนู้นก็เป็นบ้านของลุงพล นี่ก็ศาลเจ้าแม่โสระพี ศาลเจ้าปู่พระพรหมนะคะ นี่กำลังรำแก้บนกันอยู่ค่ะ ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าของร้านพิมพ์นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ จะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์ภูเขาบ้านลุงพล เนี่ย วิวทิวทัศน์ พิมพ์ก็ไม่รู้หรอกว่าภูเขาอะไร ก็ไม่กล้าพูด เดี๋ยวมันผิด รู้แต่ว่าด้านบ้านของลุงพล นี่เป็นกอไผ่บ้านลุงพล แล้วก็เป็นบ้านลุงพลนะคะ นี่ก็เป็นศาล เป็นศาลด้านหลังค่ะ ค่ะ เป็นศาลด้านหลังนะคะ ป้าจำลองกำลังรำแก้บนนะคะ ให้พวก FC นะคะ นี่หลังศาลปู่ ด้านข้างปู่ นี่เป็นกอไผ่บ้านลุงพล มีสะพานนะคะมีสะพานข้ามได้อะค่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เป็น คลองน้ำค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นตรงที่พิมพ์จองไว้นะคะถมดินอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังถมที่ ถมดิน แล้วก็จะทำแบบถาวรอย่างร้านผ้านะคะ จะทำเป็นแบบ ถาวรนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะนี้ อย่างนี้นะคะ เนี่ยร้านค้า แม่ค้าคนสวย อันนี้น้องติตีนะคะ ขายหมักกระบกค่ะ ใครอยาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หมักกระบกคั่วหรือว่าอะไรโทรมาทางพิมพ์ได้นะคะ
สดค่ะ
เดี๋ยวจะสั่งน้องเขาให้สดๆเลยเนี่ย น้องเขาก็แกะ แล้วก็คั่วสดๆนะคะ ยินดีเสมอนะคะ น้องเขาบอกว่ายินดี
สนใจสั่งได้ค่ะ
ร้อนค่ะวันนี้
มีทั้ง สดแล้วก็คั่ว
จ้าวันนี้ร้อนมากค่ะ ลุงพลไม่อยู่บุญลุงพลไปบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ นี่ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้เอาไว้นี่ก่อน นี่แม่ละนะคะแม่ละ
จ้าขอบคุณค่ะ
ผู้ดูแล ค่ะ น่ารักค่ะ กิริยามารยาทดี
น่ารักลำลำเป็นลำ
แล้วก็ลำจอป้อทุกงานค่ะ ไม่มีอันไหนที่แม่ไม่กางปีก ยก
กลางปีกทุกวันเนาะทุกเวลา
ยกแขนขึ้นทุกวันเลยค่ะ น่ารักค่ะ แม่เฝ้าศาลแม่โสระพีอยู่ตลอดเวลานะคะ แม่เป็นคนสนุกสนานเฮฮา พูดน้อย กิริยามารยาทน่ารักมากมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ชมถ้าใครไม่น่ารักก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นย่าค่ะเป็นย่าของ น้องโจ้เนาะเป็นย่าของน้องโจ้นะเนาะ
ยาย เป็นยาย
เป็นยายของน้องโจ้
จ้า
พูดจาเพราะแล้วก็ แกเป็นคนพูดจาดีนะคะ ใครสนุกสนานอะไรแกก็ไป ไม่หวงนะคะ แม่แกไม่หวงข้าวหวงน้ำอาหารการกินของไหว้แกจะแจกทุกทุกคนเลยค่ะ แกจะแจกให้ทุกๆคนเลยน่ารักมากค่ะ บ้านกกอก อุดมสมบูรณ์
เราไปฟ้อนน้องเขาพิมพ์ ฟ้อนช่วยคน ไปฟ้อนช่วยเขาเนี่ยไปพิมพ์ ตัวหนึ่งพิมพ์ไปฟ้อนช่วยเขามานั่ง